หิวแต่ไม่รู้จะสั่งอะไรดี
ถามนายฮ้อยนายฮ้อยก็ไม่ตอบ
ตามสั่งปากซอยก็กินจนเบื่อ
ทำเองสุนัขก็ไม่รับประทาน
และนี่คือทางออกของคุณกับพอดแคสต์วงในวันละร้าน
วันละล้านเลยอะน้อง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับพอดแคสต์วงในวันละร้าน และทุกคนอยู่กับแนทเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปในสถานที่ที่เราเนี่ยก็น่าจะคิดถึงกันเนาะ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นนี่เอง เพราะว่าในช่วงนี้เราก็ยังไปไหนกันไม่ได้ อดเที่ยวไม่เป็นไร แต่อดกินเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่นแนทขอพูดถึงจังหวัดนี้เลยละกันค่ะ นั่นก็คือโอกินาวะค่ะ ฮันแน่ แค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็นึกถึงบรรยากาศดีๆของมันแล้วใช่ไหม เจ้าโอกินาวะเนี่ยเป็นจังหวัดทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งบรรยากาศบอกได้เลยว่าชวนฝันมาก แต่ว่าวันนี้แนทไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องเที่ยวๆค่ะ แต่จะมาพูดถึงของกินของเด็ดจากโอกินาวะต่างหาก รู้หรือไม่คะว่าคนโอกินาวะเขาเรียกตัวเองว่าเป็นคนโอกินาวะไม่ใช่คนญี่ปุ่นแต่อย่างใด นับเป็นความภูมิใจของเขาเลยนะคะ ที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากประเทศญี่ปุ่น พวกเขาอ้างว่าเขาเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่แตกต่าง โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่มีที่มาจากประเทศจีน เกาหลี และไทย โอกินาวะรู้จักกันดีว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ที่มีวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ มีภูมิอากาศที่อบอุ่น แล้วก็มีผลการวิจัยด้วยนะคะ ว่าคนที่นี่เนี่ยจะมีอายุยืนยาว เพราะว่าการกินของพวกเขานั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นนะคะก็เป็นเพราะวัตถุดิบและการปรุงอาหารของพวกเขาด้วยค่ะ เพราะงั้นแนทเลยอยากนำเสนออาหารโอกินาวะที่น่าลองแบบสุดๆกันค่ะ โดยมีเมนูขึ้นชื่ออยู่อย่าง2อย่างนะคะ ขอเริ่มจากเมนูแรกก่อนเลยกับเมนูราฟุเตะนะคะ หมู3ชั้นที่ถูกต้มด้วยน้ำตาล โชยุ เหล้าและซุปปลา ซึ่งเมนูนี้เรียกกันว่าหมูโชยุก็ได้ มักเสิร์ฟพร้อมกับซอสและหัวไชเท้า ตัวหมูนะคะจะผ่านการต้มจนละลายในปาก ฟินได้ในคำเดียวเลยค่ะ ซึ่งในสมัยราชวงศ์ริวกิวนะคะ กษัตริย์เนี่ยทรงพอพระราชหฤทัยกับอาหารชนิดนี้มาก จนสุดท้ายเนี่ยก็แพร่หลายกลายเป็นอาหารประจำบ้านกันเลยค่ะ นับได้ว่าเป็นอาหารประจำครัวของคนโอกินาวะเลยค่ะ พวกเขาเนี่ยชอบบริโภคเนื้อหมูกันมากๆ นอกจากจะอร่อยถูกปากแล้ว วิตามิน B ที่อยู่ในเนื้อหมูก็ยังช่วยกำจัดความเหนื่อยล้า และเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวหนังสดใสดูอ่อนวัยด้วยนะ ส่วนอาหารยอดนิยมอีกจานของคนโอกินาวะนะคะ ก็คือโกย่าจัมบูรุนั่นเองค่ะ โกย่าหรือว่า bitter melon เนี่ยแปลว่ามะระขี้นก ส่วนจัมบูรุเนี่ยแปลว่าการผัด ซึ่งวิธีการทำนะคะ เริ่มจากต้องนำเจ้ามะระขี้นกรสขมนี้เนี่ยไปผัดกับเต้าหู้ ใส่ไข่ใส่หมูหรือแฮม เป็นเมนูดังของโอกินาวะที่ให้อารมณ์คล้ายๆกับผัดมะระใส่ไข่ของไทยเลยล่ะ รสชาติจะออกเค็มนิดๆกำลังดี มีกลิ่นหอมของปลาแห้งแล้วก็ขมติดปลายลิ้น นับได้ว่ามีเสน่ห์แล้วก็แตกต่างจากอาหารต้นตำรับแบบญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิงค่ะ ซึ่งนอกจากอาหารจานหลักที่มีความเป็นเอกลักษณ์เหล่านี้แล้วเนี่ย คนโอกินาวานะคะยังมีเครื่องเคียงในรูปแบบของคนโอกินาวาเอง และยังมีเหล้าอาวาโมริที่หมักด้วยสไตล์ของตัวเองอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถือเป็นความภูมิใจของคนโอกินาวาเลยแหละ ยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Japan Guide และ Visit Okinawa.japan ด้วยค่ะ แหม่ใครฟังแล้วอยากสัมผัสกับความแตกต่างของอาหารโอกินาวาแบบนี้บ้างคะ ถ้าอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปหากินที่ไหนไกล มีอยู่ใกล้ๆแถวย่านพระโขนงนี้เอง กับร้านอาหารที่มีชื่อว่า Okinawa Kinjo ค่ะ ซึ่งบนแอปพลิเคชันวงในเนี่ยได้ไปถึง 4.2 ดาว 216 เรตติ้ง 172 รีวิวเลยค่ะ ร้าน Okinawa Kinjo นี้นะคะ เปิดมานาน 13 ปี เป็นร้านอาหารโอกินาวาที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ แน่นอนว่ามีเมนูโกยะจัมปุรุและราฟูเตะที่ห้ามพลาดอยู่ด้วย โดยร้านนี้เนี่ยมีคอนเซปต์ง่ายๆ คืออาหารโอกินาวาอร่อย ราคาถูก และดีต่อสุขภาพ เป็นร้านอาหารสไตล์แบบ Family Restaurant ที่ใครๆก็มาได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็มากันแล้วเนาะกับร้าน Okinawa Kinjo นี่
เย้
เย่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 เคยกินไหมเคยกินไหม
หิวแล้วหิวแล้ว ไม่เคยครับ
ร้านนี้ได้วงใน User Choice ด้วยนะ พลาดได้ไง ไม่ได้นะ มาเปิดดูดีกว่า ก็วันนี้สั่งมาทั้งหมด 2 เมนูด้วยกันนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูยอดนิยมพอแล้ว
อ๋อโอเค
<laughs> ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูยอดนิยมของร้านนี้ทั้งนั้นเลยเนาะ ก็ไม่ใช่ร้านนี้สิไปจนรวมไปจนถึงอาหารโอกินาวาเลย เป็นเมนูยอดนิยมที่ใครที่แบบว่านะไปเที่ยวโอกินาวาเนี่ยควรจะต้องสั่งกินเลยนะคะ
อ๋อ
เมนูแรกเลยนะคะ
ครับ
ก็คือเมนูที่มีชื่อว่าโกยะจัมปุรุหรือโกยะจัมปุรุเนี่ยแหละเนาะ
อันไหนครับ
นี่มันคืออันนี้ โอเค อันที่สองนะคะ เป็นนี่เลย อันนี้คือราฟูเตะค่ะ เป็นหมูสามชั้นเนาะที่เมื่อกี้บอกไปนะคะ
วิหอม
ซึ่งหมูของเขาเนี่ยมันเป็นไฮไลท์เลยนะ คืออย่างที่บอกไปว่า คนโอกินาวาเนี่ยเขานิยมกินเนื้อหมูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าเนาะว่าแต่ละเมนูเนี่ยเป็นยังไง มันมาเริ่มกันที่นี่เลยค่ะ
โอเค อันนี้คือ
โกยะจัมปุรุ หรือว่า
โกยาจัมปูรุ
ใช่ ก็คือโกยะแปลว่า หรือโกยะ
โกย่า
<laughs> นี่ก็นะอ่านออกเสียงไม่ได้ถูกเป๊ะขนาดนั้นนะคะ โกยะมันแปลว่ามะระขี้นก ส่วนจัมปุรุเนี่ยแปลว่าผัด มาชิมกันเลยดีกว่าพี่ล่าม ปกติกินขมไหมคะพี่ล่าม
ไม่ค่อยครับแต่พวกก้อยเนื้อที่ใส่ดีบัวอะไรเงี้ยกินครับ
อุ้ยจริงเหรออุ้ย
อืม
my god
ผมจะกินมาละแบบสามอันเน้นๆเลย
อือหือ
ดูว่ามันขมจริงหรือเปล่ากลิ่นนี่หอมนะเป็นกลิ่นปลาหมึกอ่ะ
อืมอืม เป็นความขมที่อร่อยนะ
อืมผมไม่ค่อยกินขม
<laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะแนทเคยกินมะระขี้นกของไทยแนทรู้สึกว่ามะระขี้นกไทยอ่ะขมกว่านี้อีกนะ อันนี้มันเป็นขมที่ยังกินได้อายุเยอะแล้วนะพี่ล่ามก็ควรจะ
อ๋อ กินนะ
กินเอาไว้เพราะว่าเขาบอกว่ามะระขี้นกอะนะคะมันได้ขึ้นชื่อเลยว่าแก้โรคเบาหวานโรคมะเร็งนะคะรวมไปจนถึงเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกายซึ่งเมนูนี้เนี่ยเขาผัดออกมาแบบรู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนมีความแบบบ้านๆอะเหมือนแม่ผัดให้เลยอะคือมันจะมี
อื ม อ่าฮะ
รสขมอ่อนๆกินคู่กับไข่แล้วก็มีเนี่ยหมูสามชั้นอะไรพวกเนี้ยนะคะรู้สึกว่ามัน
อืมหมูหมูเป็นยังไงบ้าง
รสเหมือนกินที่บ้านอะ ยังไม่ได้กินหมูเลยเมื่อกี้กินแต่ไข่กับมะระไหนลองหมูพร้อมกับมะระดีกว่าพี่ล่ามอ่ะเดี๋ยวน้องป้อนอาปากอาปาก
อ่าผมลองก็เลยอ่ะ
คือ
อืมมันต้องไปได้ครับ ผมยังไหว
เห็นไหมพอกินกับหมูแล้วมันแบบ blend รสชาติกำลังดีไหม
อืม ใครไม่กินขมอย่ากินเข้าไปเยอะนะครับควรกินผสมผสมกันไป
เมื่อกี้ก็เล่นซะสามชิ้นนะบอกว่ามันต้องกินคู่กับไข่กับหมูอะไรอย่างนี้
อืม อืมขนลุกเลยเนี่ย
รสชาติหมูเป็นไงคะพี่ล่าม
นุ่มครับตอนนี้ผมไม่รู้แล้วรสชาติหมูเป็นยังไงอ่ะ
คือมันทำไมคะมันหวานละมุนเลยคะ
อืมมันขมไหมเลยครับมันขม
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
<laughs> ผมอธิบายรสชาติไม่ถูกเลยตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันขมไปหมดแล้วเนี่ย
มันก็เป็นธรรมดาแหละว่าอาหารรสขมอะมันมีน้อยคนที่จะถูกปากแต่ว่าจริงๆแล้วว่าคือถ้าเรากินไปพร้อมๆกันอะมีทั้งหมูทั้งไข่ทั้งผักอะมันจะแบบทำให้รสมันกลมกล่อมลงตัว
อ่า
แต่ก่อนนะไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่ว่าแม่นี่คือแบบผู้ใหญ่อะเนาะเขาบอกว่าเออโตขึ้นเดี๋ยวก็รู้เองว่ากินขมแล้วมันยิ่งทำให้อาหารมันอร่อยขึ้น
มันขมเหมือนชีวิตตอนนี้ป่ะครับ
ทำไมครับพี่ล่ามมันชีวิตมันเป็นยังไงครับ พอ
<laughs>
งบ
ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลย
<laughs> นั่นอะไรนะชิมรสหมูให้ หมูเขาเหมือนแบบหมักรสชาติมาให้เค็มอ่อนๆอะหรือว่า
อ่ามันนุ่มนะ
นุ่มนุ่มกำลังดีเอาเป็นว่าพี่ล่ามอาจจะงงๆนะแต่ว่านาดาชอบเมนูนี้มากคือกินพร้อมกันทั้งหมดทุกอย่างทั้งผักทั้งเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่เขาใส่มาอร่อยมากคือถ้ายิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือแบบขอเติมข้าวเลยอะเฮ้ยอย่าอึ้งนานดิ
มันนุ่มๆพี่ขอกินหมูดีกว่าครับตอนนี้
ไปค่ะงั้นไปเมนูหมูสามชั้นต่อเลยละกันนะคะกับเมนูที่ชื่อว่าราฟุเตะนี่มาเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะหน้าตาเป็นไงบ้างเนี่ยพี่ล่าม
<laughs> อืม เหมือนหมูตุ๋นนะครับใช่ไหม
ตุ๋นใช่ไหมนี่ งั้นเดี๋ยวเราลอง
น่าจะดูนุ่มนะเพราะกลิ่นหอมมาก
กลิ่นมันจะเค็มๆเหมือนหวานปะ
อ่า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 ใช่
เพราะว่าส่วนผสมของราฟูเตะมันหนึ่งที่บอกไปมันมีน้ำตาลมีโชยุมีเหล้ามีซุปปลาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งในชามนี้เนี่ยด้านล่างสุดเลยนะคะมันก็จะเป็นราฟูเตะก็คือตัวหมูสามชั้นที่ต้มในน้ำรสชาติต่างๆส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีผักก็คือมีแครอทแล้วก็อีกอันนึงเป็นผักใบเขียวไม่แน่ใจว่าเป็นปวยเล้งหรือเปล่าไม่แน่ใจจริงๆอันนี้เรื่องผักแต่เป็นผักใบเขียวที่เขาลวกมาจนแบบเปื่อยแล้วกำลังดีแล้วก็มีแครอทอีกแว่นสองแว่นนะคะนุ่มๆทั้งคู่เลยเขาน่าจะนำไปตุ๋นด้วยกันมั้งเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าพี่ล่าม
เบื่อ อ้าว เชิญก่อนเลยครับตักให้ ผมด้วยครับ
Lady first เอ้า กำลังจะบอกว่า lady first อยู่เลย
อุ้ย
อุ้ยเปื่อยหลุดออกมาเลยอ่ะ
มันดูฉ่ำมาก
อ่ะพี่ล่าเอาเลย อาปาก
นี่
อย่างนี้เหรอ
อ่า
อุ้ยเอาผักด้วยไหมจะได้แบบ
ไม่เอาครับ
นี่คือเด็กเด็กอ้วงไม่กินผักนี่หว่า
อืม
เป็นไงบ้าง คือเมนูนี้เนี่ยถ้ากินที่ร้านก็สามารถสั่งเป็นแบบกินกับโซบะอะไรของเขาได้ด้วยนะคะ คือมันจะมีเมนูที่ ทางร้านชื่อว่าโอกินาวาโซบะอยู่นะ ก็จะแบบกินเป็นเส้นโซบะกับแอนหมูตัวนี้ได้ด้วย แต่ว่าอันนี้เราสั่งเป็นราฟุเตะเพียวๆเลย
อืม
เป็นไงบ้างพี่ล่าม ชิมป่ะ
คือตรงมันของหมูสามชั้นเนี่ยเข้าปากปุ๊บหายไปเลยครับ
อืมจริงจริง
ใช่ไหม มันละลายไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็มีความหวานแล้วก็ตามมาด้วยความแบบเค็มนิดๆนุ่มเนื้อแน่น
อืมอืม อืม
ดีเลยครับอันเนี้ยอย่างที่บอกถ้ามันมีเส้นแบบเมื่อกี้กินมันน่าจะพอดีเข้ากันเลย
อืม อันนี้ก็สั่งแบบ
หรือเป็นข้าวเปล่าก็ได้นะครับแบบ
กินเป็นข้าวเปล่า
คนไทยข้าวเปล่ากินได้กับทุกอย่างครับ
ใช่ คือสำหรับนายก็คือรู้สึกคล้ายๆกันนะคะ มันมีความแบบ ละลายในปากตั้งแต่คำแรกที่เคี้ยวเข้าไปเลย แล้วก็ความเค็มกับหวานมันมาคู่ๆกันเลยอะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือหอมหอมกลิ่นเหล้าด้วยนิดเล็กเนาะนิดๆอืม
กินเหล้าด้วยเหรอสดเลยดีกว่า
อ้าวอ่ะ เดี๋ยวผ่านด่านตำรวจแล้วเขาจับนะ
<laughs>
<laughs> มาขอลองกินกับผักบ้างดีกว่าพี่ล่ามพี่ล่ามลองต้องกินกับผักนะเพราะว่ามันจะได้แบบตัดรสเลี่ยนอย่างนี้เอ้ย
ผมกินกับแครอทได้ไหม
ส่วนพี่ล่ามอ่ะทั้งชิ้นเลยไหม อุ้ยเปื่อยมากแครอทอ่ะ
นุ่มอ่ะ
โอ้กินกับผัก
แครอทนี่แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับ
อืม
คือเอาลิ้นดุนขึ้นไปติดเพดานปากก็คือละเอียด แหลกเหลวแหลกสลายไปเลย
<laughs> เดี๋ยวน่าจะลองกินไอตัวขนมปังที่เมื่อกี้สงสัยนะว่าน่าจะเป็นเหมือนกับแป้งทอดแบบปาท่องโก๋อะไรเงี้ยแล้วก็กินพร้อมกับตัวหมูด้วยค่ะ
โอ้กินอย่างกรอบ
อืม หืม อืมอร่อยเฉยงง
มันเข้ากันทุกอย่างเลยนะ
เออคือตัวก้อนขนมปังกลมๆเนี้ยค่ะก้อนแป้งกลมๆทอดทอดเนี่ย มันมีรสหวานด้วยพี่ล่าม
อืม
มันเลยแบบว่าหวานๆกรอบๆมาเจอความแบบเค็มๆหวานๆของหมูอีก เอ้ยเข้ากันมากเพราะตอนนั้นไปกินที่ร้านอะนะกินกับโซบะ
อ๋อ
ไม่เคยกินกับอันนี้
นายฮ้อยอยากกินมะระ
จัดให้
เอาไปเน้นๆเลยดีกว่า
อ่ะป้อนเขาทั้งคำเลยดีกว่ามาเดี๋ยวแนทป้อนให้ <laughs> จะป้อนคนนี้ดี <laughs> เนี่ย
ครับเชิญครับนายฮ้อย
ลองซิพี่ฮ้อย เอาให้พี่ฮ้อยลองพร้อมทั้งแบบเต้าหู้ทั้งหมูทั้งไข่ทั้งปลาร้าเลย
อืม
เป็นไงบ้างพี่ฮ้อยชอบเปล่า
อืมสีหน้าไม่ต่างจากผมเท่าไหร่ <laughs> เห็นหน้านิ่งๆนี่เริ่มไม่นิ่งแล้วครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> แต่นายฮ้อยมันกินผักครับนายฮ้อยเป็นคนกินผัก เขาน่าจะกินได้อยู่
อืม อืม
ช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจน สำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วอยากสัมผัสอาหารสไตล์โอกินาวาชิคูแบบเราก็สามารถสั่งมาเสริมสไตล์แถมยังเสริมสุขภาพด้วย นอกจาก LINE MAN แล้วตอนนี้ก็สามารถซื้อ voucher ช่วยร้านในแอปวงในได้ด้วย voucher 500 บาทแทนเงินสด 600 บาท และยังมีอีกราคาคือ voucher 700 บาทแทนเงินสด 900 บาทสำหรับสั่งกลับบ้านคุณได้ส่วนลดร้านอาหารได้อยู่ต่อ สั่ง LINE MAN ก็ได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอไปถอนความขมก่อนนะครับ รอด้วยนายฮ้อย
ไปไหนอะพี่ล่ามกลับมากินมาลาคิโนะกับแนทก่อน
เร็ว เร็ว